สวัสดีครับ ผมชื่อไอซ์นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ทุกคนฟัง มันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ผมได้พบเจอมาในสมัยที่ยังเป็นเด็ก อายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ซึ่งเรื่องที่ว่านี้ก็เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของผมด้วยครับ แต่ต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าในครอบครัวของผมนั้น พ่อเป็นคนกรุงเทพตั้งแต่กำเนิด แต่ครั้งหนึ่งเคยไปทำงานที่เชียงใหม่อยู่หลายปี จึงได้พบกับแม่ที่นั่น แล้วทั้งสองก็ตกลงปลงใจแต่งงานกัน หลังจากนั้นไม่นาน พ่อก็ต้องกลับมาทำงานในกรุงเทพ ตามคำสั่งของบริษัท พ่อจึงได้ขออนุญาตทางฝั่งพ่อตาแม่ยาย พาแม่มาอยู่กินด้วยกันที่กรุงเทพ ซึ่งทางนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะยังมีพี่ชายของแม่ นั่นคือลุงเสริม คอยดูแลตากับยายอยู่ และพอพ่อกับแม่มาอยู่ที่กรุงเทพได้ไม่ถึงปี ก็มีผมครับ ผมก็เลยเป็นลูกครึ่งกรุงเทพเชียงใหม่ ไม่รู้ว่านับอย่างนี้ได้ไหม แต่ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมาเรื่อยๆ ถ้าจะถามว่าเคยไปเชียงใหม่บ้างไหม ผมเองก็จำไม่ค่อยได้ แต่แม่บอกว่าตอนสองสามขวบ แม่เคยพาผมไปหาตากับยายที่เชียงใหม่ ซึ่งนั่นก็นานมาแล้ว และเหมือนว่าตั้งแต่นั้น ผมก็ไม่เคยไปเชียงใหม่อีกเลย และทางโน้นก็ไม่ได้มาหาเราที่กรุงเทพด้วย จนเมื่อผมขึ้นม.สาม วันหนึ่ง แม่ก็มาบอกว่าตาเสียชีวิตแล้ว และจะพาผมไปงานศพตาที่เชียงใหม่ ตอนนั้นผมก็เสียใจที่ตาเสียชีวิต เพราะถึงแม้เราจะไม่ค่อยสนิทกัน แต่ก็ถือว่าท่านคือคนในครอบครัว แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ไปเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเมืองที่เขาว่าธรรมชาติสวยและอากาศดีที่สุด พวกเราขับรถส่วนตัวไปที่เชียงใหม่ และไปถึงก่อนวันสุดท้ายที่จะเผาศพตาพอดี สภาพของเชียงใหม่สมัยนั้น ในตัวเมืองค่อนข้างเจริญ มีตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมด แต่พอขับรถออกจากตัวเมืองไปเรื่อยๆ สองข้างทางก็จะมีแต่ป่าไม้ สลับกับบ้านเรือนเป็นช่วงๆ และบ้านของตายายนั้น ก็อยู่ไกลจากตัวเมืองพอสมควรเลยครับ เราไปถึงบ้านก็ช่วงบ่ายแก่ๆแล้ว ผมก็ไปสวัสดียายกับลุงเสริม ตอนนั้นยายของผมอายุหกสิบกว่าแล้ว แต่ก็ยังเดินเหินได้ปกติ เออ หลานยายมันโตเป็นหนุ่มแล้วนะ เสียดายตาไม่ทันได้เห็น แล้วลุงเสริมก็พูดติดตลกขึ้น คืนนี้ ระวังตามาหานะไอ้ พ่อกับแม่ของผมก็หัวเราะเบาๆแต่ผมได้แค่ยิ้มเจือนๆให้เท่านั้น เพราะถ้าตามมาหาผมจริง ผมเองก็นึกภาพไม่ออกว่าจะน่ากลัวขนาดไหน แล้วลุงเสริมก็พาเราไปไหว้หน้ารูปศพของตาที่เขาจัดตั้งปราสาทอย่างวิจิตรสวยงามไว้หน้าบ้าน พอจุดธูปไหว้กันเสร็จ ผมก็ช่วยพ่อกับแม่ขนกระเป๋าสัมภาระขึ้นไปบนบ้านยาย ซึ่งก็เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงจากพื้นดิน ห้องที่เราพักนั้นจะเป็นห้องนอนเก่าของแม่ ที่พอเปิดหน้าต่างออกก็จะมองเห็นปราสาทศพอยู่ตรงๆเลย ทำให้รู้สึกหลอนๆอย่างบอกไม่ถูก พอเก็บของเสร็จเรียบร้อย ผมก็ว่าจะเดินลงจากบ้านไปเข้าห้องน้ำที่อยู่หลังบ้าน แต่จังหวะที่พ้นประตูห้องนอนออกมา ก็เห็นว่าตรงช่องประตูห้องนอนของยายที่เปิดแง้มไว้ มีเงาคนยืนแอบอยู่คล้ายกับกำลังมองมาที่ผม ด้วยความที่ภายในบ้านไม่ค่อยสว่างมากนัก ผมจึงมองไม่ออกว่าเป็นใคร แต่ก็เข้าใจเอาเองว่าเป็นยาย ที่คงจะทำอะไรอยู่ในห้องของแก และผมก็หันหน้าเดินออกไปที่ประตูบ้าน ลงมาตามบันได แต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นยายยืนอยู่บริเวณหน้างาน แล้วใครกันที่อยู่ในห้องของยายวะ ผมคิด แต่ก็เท่านั้นครับ ผมเลยเดินไปเข้าห้องน้ำที่หลังบ้าน พอทำธุระเสร็จเดินกลับมา จังหวะที่แหงนหน้ามองหน้าต่างห้องนอนของยายที่เปิดไว้นิดเดียวเป็นช่องแคบๆนั้น ก็เห็นเงาคนเดินผ่านไปผ่านมา ผมก็ว่ามันแปลกๆเพราะทั้งบ้านก็อยู่กันแค่ลุงเสริมกับยายเท่านั้น ผมเลยไปถามแม่ แม่ เมื่อกี้ผมเห็นมีคนเดินอยู่ในห้องยายด้วย แล้วยังไง ก็ยายอยู่ที่หน้างานไงแม่ แล้วใครเดินอยู่ในห้องยายกันล่ะ แล้วแม่ก็ทำหน้าตกใจ ก่อนจะบอกผม ไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องไปสนใจ ไปไป ว่าแล้วแม่ก็ไล่ผมไปช่วยยายเตรียมน้ำดื่มไว้ที่โต๊ะเพื่อให้แขกที่จะมาร่วมงานสวดอภิธรรมศพในคืนนั้น แล้วพอตกกลางคืน บรรดาแขกเหรื่อก็ทยอยมาร่วมงานกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เนื่องจากว่าเป็นคืนสุดท้ายก่อนที่จะเผาศพในวันต่อไปแล้ว ผมก็นั่งฟังพระสวดอภิธรรมกับพ่อแม่ ยายลุงเสริมและคนอื่นๆอยู่บนบ้าน ในระหว่างที่พระท่านสวดอยู่นั้น ผมก็สังเกตเห็นมีเงาคนกำลังแง้มประตูห้องนอนยายเบาๆจากข้างในห้องแล้วยืนมองจากตรงนั้น ผมก็คิดในใจว่าใครกันหนอที่ยืนอยู่ตรงนั้น แต่พอคิดถึงคำที่ลุงเสริมพูดว่าตาอาจจะมาหา ผมก็ขนลุกซู่ขึ้นมา รีบกระเถิบไปอยู่ข้างๆแม่ทันทีไม่กล้ามองไปทางประตูห้องของยายอีก ซึ่งตอนนั้นยายก็เห็นผมมีท่าทีลุกลี้ลุกลน แล้วก็หันไปทางประตูห้องนอนของแก ก่อนจะใช้มือปัด คล้ายกับบอกว่าให้คนที่อยู่ตรงประตูออกไป แล้วไม่น่าเชื่อครับ เพราะผมแอบชำเลืองมองดูก็ไม่เจอเงาที่ขอบประตูแล้ว แล้วหลังจากนั้น พระท่านก็สวดเสร็จและให้พรต่อ แล้วท่านก็พากันกลับวัด แขกในงานก็ทยอยกลับบ้านกันหมด ผมเลยถือโอกาสเดินไปถามยายครับ มีใครอยู่ในห้องนอนยายเหรอครับ ยายยิ้มให้และบอกผม ไม่มีใครอยู่หรอก แต่ถ้าเห็นก็แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นสิ ผมได้แต่ยืนงงกับคำพูดของยายในตอนนั้น แล้วจากนั้น ยายก็บอกให้ผมไปนอน ผมเลยนอนคิดอยู่ทั้งคืนว่าใครอยู่ในห้องยายกันแน่ พอวันต่อมาในช่วงบ่าย ทางบ้านก็ได้เคลื่อนปราสาทศพของตาไปทำพิธีฌาปนกิจที่ป่าช้าจนเสร็จสิ้น และปรากฏว่าหลังจากนั้น ยายก็ล้มป่วยในตอนเย็นวันนั้นเลยโดยไม่ทราบสาเหตุ จากตอนแรกที่คิดว่าเราจะกลับกรุงเทพในเย็นวันนั้น ก็ต้องอยู่ต่อเพื่อดูแลยายครับ ตกกลางคืนแม่ก็ได้ไปนอนเฝ้ายายที่ห้อง เหลือผมกับพ่อที่นอนด้วยกัน ขณะที่กำลังนอนอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่กลางบ้านเพราะเป็นพื้นไม้ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะคิดว่าเป็นลุงเสริม แต่พอนอนไปได้สักพัก เสียงก็ยังไม่หายไป จึงอยากรู้ว่าเป็นใครเลยลุกไปแง้มประตูดู และผมก็เห็นเงาของคนกำลังคลานไปมาอยู่กลางบ้าน ผมลองเพ่งมองดูให้ดีๆ แล้วพอสายตาปรับโฟกัสในความมืดได้ ก็มองออกว่าเป็นยายของผมนั่นเอง ผมจึงรีบไปปลุกพ่อมาดู พ่อก็ถึงกับประหลาดใจไปด้วยว่าทำไมยายถึงมีอาการอย่างนั้น แล้วเราก็เห็นยายคลานไปทางห้องครัวหลังบ้าน จากนั้นเราสองพ่อลูกก็ออกจากห้องนอนแล้วย่องตามหลังยายไป ยายแกก็คลานเข้าไปในครัวแล้วขนข้าวของอะไรเสียงดังไปหมด ผมกับพ่อก็ค่อยๆไปแอบดูที่ตรงประตู และตอนนั้นเอง เราก็เห็นยายค้นตู้กับข้าว เอาของสดจำพวกตับและเครื่องในที่พ่อซื้อมาไว้เตรียมทำกับข้าวในวันพรุ่งนี้ออกมา แล้วยายก็นั่งยองๆหยิบกินของสดอย่างเอร็ดอร่อยต่อหน้าต่อตาพวกผม ผมกับพ่อที่เห็นอย่างนั้นก็ตกใจมาก ด้วยเพราะความที่ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพมานาน ไม่เคยเห็นอะไรลักษณะแบบนี้มาก่อน จนผมตกใจผงะถอยหลังเผลอเหยียบลงบนพื้นจนเกิดเสียงไม้ลั่น แล้วยายก็หันหน้ามามองพวกผม ใบหน้าของยายที่ถูกแสงสลัวๆจากในตู้เย็นส่องมานั้น ทำให้เห็นเลือดสีแดงสดที่เลอะอยู่เต็มปาก และดวงตาทั้งสองข้างที่แดงก่ำกำลังจ้องเขม็งมาที่เราสองพ่อลูก แต่แทนที่เราจะพากันวิ่งหนี กลับเป็นพ่อที่ตั้งสติได้และถามออกไป แม่ แม่กินอะไรน่ะ แต่ยายก็ไม่ตอบแกหันกลับไปก้มหน้ากินของสดในมือต่อไป พ่อจึงค่อยๆย่องเข้าไปหายายอีก แม่ เดี๋ยวผมเอาไปผัดให้มันสุกก่อนดีไหม กินแบบนี้มันไม่สะอาด แล้วยายก็ตวาดเสียงแข็งกลับมา มึงอย่ามายุ่งกับกู พ่อถึงกับหยุดชะงัก แต่ก็ยังดื้อเดินเข้าไปใกล้ยาย บอกว่าจะทำอาหารให้ ทั้งที่ผมก็เตือนแล้วว่าไม่ต้องเข้าไป เพราะดูท่าทางจะไม่ดีแล้ว แต่แค่เผลอแวบเดียวเท่านั้น จู่ๆยายก็หายไปไหนไม่รู้ แล้วอึดใจต่อมา พ่อก็ล้มลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้น เนื้อตัวสั่นสะท้านอย่างไม่ทราบสาเหตุ ผมรีบวิ่งเข้าไปหาพ่อ พยายามจะเขย่าตัวให้พ่อตื่น แต่ก็โดนพ่อปัดมือออก แล้วพูดกับผม แต่พูดด้วยน้ำเสียงแบบเดียวกันกับยายเมื่อสักครู่นี้ กูบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับกู เท่านั้นแหละครับ ผมก็ผวาถอยห่างออกมา พร้อมกับที่พ่อลุกมากินเครื่องในสดๆที่หน้าตู้เย็นต่อ พอเห็นแบบนั้น ผมจึงรีบวิ่งออกจากครัว แล้วไปเคาะประตูห้องยาย และตะโกนเรียกแม่ไปด้วย ไม่นานแม่ก็เปิดประตูออกมา แม่ พ่อเป็นอะไรไม่รู้ ไปดูเร็ว แล้วผมก็ชี้ไปทางห้องครัวครับ จังหวะนั้น ผมก็ได้ยินเสียงยายพูดขึ้นในห้องนอน พากูไปด้วยอีพี่ไล เดี๋ยวกูจัดการเอง แล้วแม่ก็เข้าไปประคองยาย เดินออกมาจากห้องอย่างทุลักทุเล ซึ่งพอผมเห็นยายเดินออกมา ก็ถึงกับยืนงงเป็นไก่ตาแตก เพราะเพิ่งเห็นยายอยู่ในครัวหยกๆเมื่อกี้นี้เอง แล้วยายกับแม่ก็ไม่พูดอะไร ทั้งสองคนเดินตรงไปที่ห้องครัวทันที จังหวะนั้นลุงเสริมก็ออกมาจากห้องนอน แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็บอกลุงเสริมว่าพ่อดูแปลกๆไป และนั่งกินเครื่องในอยู่ในครัว เพียงแค่พูดเท่านั้น ลุงเสริมก็วิ่งไปสมทบยายกับแม่ที่ครัวทันที ผมจึงวิ่งตามไปด้วย แล้วก็เห็นแม่พยายามจับตัวพ่อ ส่วนยายก็ยืนถือพระและสวดอะไรพึมพำอยู่ แต่ทว่าแรงผู้หญิงก็สู้แรงผู้ชายไม่ได้ เพียงแค่พ่อสะบัดตัว แม่ผมก็ถึงกับปลิวออกมา แล้วลุงเสริมก็เข้าไปช่วยแม่อีกแรง จนพ่อถูกลุงเสริมและแม่ จับแขนจับขาให้นั่งอยู่กับที่ แต่พ่อก็ยังพยายามดิ้นอยู่ แล้วยายก็ค่อยๆเดินเข้าไปหาพ่อด้วยอาการแขนขาสั่นไปหมด ไม่ได้เป็นเพราะกลัวนะครับ แต่เพราะยายไม่สบายอยู่แล้ว พอเข้าไปใกล้ ยายก็จะเอาสร้อยพระคล้องคอพ่อ แต่ก็โดนพ่อเอามือที่ดิ้นจนหลุดปัดใส่ จนยายเสียหลักล้มลงไป แล้วพ่อก็พยายามจะลุกขึ้น ผมที่เห็นแบบนั้น ก็รีบวิ่งไปหยิบสร้อยพระที่ตกอยู่แล้วคล้องคอพ่อทันที ทันทีทันใดนั้น พ่อก็ทรุดตัวลงไปนอนอีกครั้ง คล้ายกับคนที่วูบไปดื้อๆ คืนนั้นเหตุการณ์จึงจบลงด้วยดีครับ เช้าวันต่อมา ผมก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อฟัง พ่อที่ได้ยินอย่างนั้นก็ขำในลำคอ เหมือนไม่อยากเชื่อว่าตัวเองโดนผีเข้า เพราะที่จริงพ่อเองก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่เมื่อเจอกับตัวแบบนี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ พ่อว่าอย่างนั้น ต่อมายายก็บอกว่าผีที่เข้าสิงพ่อนั้น มันเป็นผีกะที่ยายเลี้ยงไว้ในห้องนอนตัวเอง และมันก็คือเงาคนที่ผมเห็นตรงประตูนั่นแหละ เนื่องจากว่าวันก่อนๆมีงานศพ ยายจึงลืมเอาของไปเซ่นไหว้ มานึกได้ก็ตอนที่ยายล้มป่วย ซึ่งยายก็บอกว่าเป็นเพราะผีกะมันไม่พอใจ เลยทำให้ยายป่วย และพอถึงกลางคืน มันก็ออกมาหากินเอง โดยที่กลายร่างเป็นยาย แล้วไปหากินของในครัว ซึ่งพอผมกับพ่อไปเจอเข้า พ่อจึงโดนมันเข้าสิง จนมีอาการอย่างที่เห็น นอกจากนี้ยายยังบอกอีก ว่าผีกะเป็นผีประจำถิ่นของภาคเหนือ มันมีหลายประเภทมากๆ แต่ผีกะที่ยายเลี้ยงนั้น เรียกว่าผีกะเลี้ยง ผีกะประเภทนี้มีหน้าที่คอยดูแลรักษาคนเลี้ยง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย แต่ถ้าคนเลี้ยงเลี้ยงไม่ดี ผีกะเองก็สามารถทำให้เจ็บป่วยได้ ดังที่ยายป่วย ซึ่งยายก็ได้เล่าไว้ประมาณนี้ครับ และวันนั้น ยายก็เอาของไปเซ่นไหว้ผีกะให้เรียบร้อย แล้วอาการป่วยของยายก็หายดีขึ้นตามลำดับ แค่วันสองวันหลังจากนั้น ผมกับพ่อและแม่จึงลากลับกรุงเทพ และเรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ